เอาครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ผม CRAZY PARADISE นะครับวันนี้ เราจะมารีวิวแล้วก็ลองติดตั้งนะครับ ตัวชาร์จ USB นะครับของ MOTOWOLF นะครับ MOTOWOLF อันนี้น่าจะเป็นรหัส CD 3021 นะครับ ในกล่องก็จะมีมาให้ก็จะมีขายึดนะครับขายึดอันนี้น่าจะเป็นตัวยึดกับหูกระจก ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวยึดกับพวกบาร์พวกแฮนด์นะครับ แล้วก็ตัว USB เขาบอกว่ากันน้ำนะครับรุ่นนี้มีสวิตช์อยู่ด้านบนปิดเปิดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ชาร์จได้2อันนะครับ นี่2อัน นะ แล้วก็ มีตัว ข้อต่อนะครับตัวนี้ข้อต่อเขาเรียกข้อต่อเลยคุณยวัฒน์นี่เขาเรียกอะไรข้อต่อนะ
ซ็อกเก็ตเหรอ
เป็นซ็อกเก็ตต่อถอดได้
สายแจ็คค่ะ
ถอดได้
แจ็ค3.5เสียบหูฟังมา
แล้วก็มีหม้อแปลงนะครับแล้วก็น่าจะเหมือนเดิมคงต่อกับแบตเตอรี่นะ เนื่องจากของเดิมนะครับของเดิมที่ใช้อยู่ ก็เป็น MOTOWOLF เหมือนกันเป็นรุ่นจำไม่ได้แล้วรุ่นอะไร แต่มันจะไม่มีสวิตช์แล้วก็ ใช้ได้รูเดียวนะครับ มันเสียแต่ผมก็ไม่ได้หาสาเหตุนะครับว่ามันเสียเพราะใช้มา2 ปี มันก็ใช้ก็สมบุกสมบันเหมือนกันไม่ว่าสายหลุดเลยแต่ว่าพอดีมัน อันนี้มัน100 กว่าบาท105 บาท110 บาทนี่แหละผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวใหม่นี้ที่ซื้อมาก็115 บาท100แล้วแต่ราคาบางร้านครับบางช่วงใน Lazada โอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งนะครับว่าติดตั้งแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วเราทดลองใช้ดูนะครับผม มาดูกันเลยครับ นะครับติดตั้งก็คงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะเอามาจ้ำที่เบ็ดนะครับ ขี้เกียจไปจ้ำผ่านสวิตช์เดี๋ยวอาศัยปิดเปิดเอาวันนี้ ไม่อยากไปแจมสายกับพวกปลั๊กไฟข้างหน้าครับ
จำไม่ได้แล้วรอบที่แล้วถอดต่อยังไงไป
แต่ว่ารู้ว่าต่อเบ็ด
ขี้เกียจ
ก็เหมือนเดิมนะว่าถอด เฟรมข้างออกนะครับ
เปิดดูคลิปเก่า
ถอดเฟรมข้างออก
เปลืองเน็ต เอ้าเสียงฟ้าร้องอ่ะ
วิธีถอดเฟรมข้างก็ไปดูจากคลิป เก่าๆได้ครับไม่มีอะไรก็คือถอดน็อตออกให้หมดแล้วก็ ดึงออกมาแล้วก็เลาะสายไฟไปด้านข้างนะครับ
ฟ้าร้องคุณสาบานอะไรกับภรรยาไว้บ้างเปล่าเนี่ย
ไม่มีอ่ะ <laughs> มาล้ออะไรหน้านี้รูร้อนนะเนี่ยฝนจะตกแยะ นะครับ เดี๋ยว ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากก็ติดตั้งไปดูคลิปเก่าได้ครับแต่คลิปนี้จะมาดูว่าไอ้รุ่นใหม่กับรุ่นเก่ามันแตกต่างกันยังไงแค่นั้นเอง โอเคครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาดูกัน เอาเพื่อนๆก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ลอง test ดูนะครับ ก็คือปิดเปิดกับสวิตช์ตัวนี้เลยนะครับ ผมต่อตรงจากไอ แบตเตอรี่เลยนะครับ ต่อตรงจากแบตเตอรี่ ส่วนวิธีการต่อถ้าเกิดเป็นของ Z400 อ่ะ ไปดูคลิปต่อ USB อันเก่าผมได้นะครับ ว่าถอดฝาข้างยังไงที่อธิบายละเอียดรอบนี้เรามา ดูอุปกรณ์ตัวใหม่กันเป็นหลักดีกว่า ไอตัวเนี้ยมันบอกว่า Input อ่ะ Input อยู่ที่9ถึง24 โวลต์นะครับ ผมก็เลยไปต่อที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่มันก็จะอยู่ประมาณ 12 13 13.2 ประมาณนี้นะครับ ส่วน Output จะมีออกเป็น 3 แอมป์ กับ 2.1 แอมป์นะครับ 2 แอมป์กับ 3.1 แอมป์ โอเค ข้อมูลก็ตามนี่นะครับ ข้างกล่อง นี่ก็ลอง test เลยนะครับ เวลาเปิดสวิตช์มันก็จะมีไฟสีแดง ปิดนะครับ ปิดสวิตช์ก็จะไม่มีไฟนะครับ อันนี้ก็ต้องหมั่นดูนะครับ หมั่นดูเอา เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดทิ้งไว้แบตอาจจะหมดได้นะครับ ตอนนี้ลอง test เอามาอุปกรณ์ชาร์จก็โอเค ชาร์จติดนะครับ ชาร์จเข้า ทั้งสองสาย โอเคเพื่อนๆ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ มันอันไม่ใหญ่กระทัดรัดดีนะครับ ก็ เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานอยู่ครับ ส่วนความทนทานเดี๋ยวต้องมาดูกันยาวๆว่า ได้แค่ไหนครับ ตัวเก่ามันใช้ได้2 ปีนะครับ ตัวเก่า โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทักทายก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ ยังไงคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม รอเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ